ว่าจิตใจเฮาอย่าเกียดดำคำเว้าเฮาได้ถกเถียงขึ้นล้ำตันศาสดาก็ตามแล้วแต่ว่าความหมู่นี้พระคุณอายยาสิถือดำเอ้ยดำเอ้ยดำขึ้น คือนางสู่บ่แกน แนวว่าแถนเพิ่นปั้นพ่อมาเลี้ยวเที่ยวเท้าเย้าสันบ่ขากัน ความล่ำพันไปถึงอายตายลงมือลอยเถือแม่น้องเฟื่อใส่น้ำมาแล้วหลบเป่าคิงอุ้มลูกขึ้นถามลูกอ่อนความจริงเป็นอย่างนอคำนางแม่พ่วมแพงเจ้าสั่งมาเหงามาง่วนกลางซ่านเจียดให้แม่แท้เดนางสบีบแจงแก่มาเว้าให้แม่ฟังไฟในจังบ่ได้มักผู้บ่าวมาฟังลำมันมาตำย่ำใดหลุดมูลเฮาเฮือนเราอดมาเอากับข่อยผู้มันอ้อยเว้าอ้อยเห็นคนมานับตั้งลอยบ่ปานอาย แม่นละผู้ดีบ่ปานอาย แม่นละผู้ดีบุญเฮามีเอ้ย โอ้ยน้อย โอ้ย น้อง เอาอีกอยู่บ่ อุ้ยแล้วพากันนั่งฟังลำเลยบ่ตีงมอกแมกมอกแมกเลย จังสี่ละท่านหมู่ฟังลำเอ๋ย เมื่อแต่ลำทั้งสันหันนั่งเงาแล้วเกี่ยวกายยากหลายเด้ไม่โค อยากน้ำควมน้องมักอายสิไตย้อนดอกไอเมา มือหนึ่งนั้นน้องได้คิดว่าเจ้าเอากระตามาพายบายเอาลามาเข็นดอกตัวเดือนเพ่นแกงปิดบักแตงมาตำสมผสมกันกับบักทัว กินแล้วไล่ควายงัวไปเลี้ยงโคกตือลือปานนั้นก็บ่ลืมไปอยู่คุมฟังหวยไปนอนหวยอยู่เถียงนาว่าสิเห็นสายตาบ่าวพี่ชายคนโก พ่อป่านมีสายโซโซเซมานา จอง เมดกระบองขึ้นละสามสี่เด่นแต่เที่ยวไตดอกสองทางว่าแม่นชายสิมาข้างกลางซานพ่อคนอุ่นว่าแม่นคุณคาลานสิมาเว้าดอกตอแงเห็นลับแล่แต่ซ้ายไก่ไปคุมสาวทุ่มพวกสาวทอนสาวบางอ่อนอำพรนอนบ่หลับดีดีอีนั่งกิ่งดังลูกขี้สาวบุญมีแห่งมาสอบหมอโตจังใดหมูสู่ขวัญเอาอยู่บ่หรือขอแล้วสิทรงทางขอมือเศร้าเจ้าสิทรงย้ำสวยบ่เดขอย่ำเพนย่ำเพน สิส่งมาตะวันไข่มักพี่หลายจนป่านนี้บ่ป่านี่น้องบ่พี่อัดหีความรอบลูกูหน้าน้องดอกแม่เปียงน้องไปเห็นนกเอียงมันเข่าคูห้อยคอนเห็นกระป๋อมเงานอน อยู่รอสายขันหัวมันยังมีผัวซ้อนนอนนำกระป๋อมแม่บุญสวงนางนี่นะมันเป็นคนเท่เท่ไม่แขนปันว่าจังใดให้ก็ยังเป็นหมอไปดูหมอกะว่าแมนบักแบนว่าสิได้ผู้ใดเดสวงสิงสาธุเด้อยิ่งได้เอาของข่อยกำเวนสินา เอาใส่ ให้มันเป็นบาปให้ภายหนาศาสตร์สิมาเหลือแห้งนางคอยถาม้วนยาไว้เต็มแอบอัดแจบดีเสียงเมียนแจสวมแล้วดังคอยยินเสียงแค้นทางซอยกลางคืนลุกกลางคืนว่าแต่แมน มุดดินแกนลกบ่อใดที่ตายย้อนดอกมักหลายตาวันแถเทียงคายน้องถือขิงปวดไข่สันบางวันเป็นแต่น้ำตาย่อยดอกคอยกืนไปเอาฟืนน้ำเพื่อนไปหากินน้ำมูเขาเห็นตัวว่าน้องนี่มีทองใน4 เดือนดังสะเทือนไปเบิดบ้านการไปมามันหนาตำเศร้าคำเขาหงหยองสิตายบ่จังบ่เอาเงินขายเข้าใจใจเจ้าไปแต่งเอาไผนอไม่โคเงินขายพอกะหลายพัน ว่าแบ่งกันกับข่อย ซาว่าเงินขายอ้อยปีกายได้หลายเติบซื้อเกือบเบิดแล้วบ่หรือไปพออีไม่ซ่อมเอาข้าล่มมาตัวน้องข้องดนจนก้นเหี่ยวบัดเห็นก้นเหี่ยวแล้วเลยแซวบ่แม่นแนวแก้วเหือหนีบ่ถือท้ายบักไดพายสิมอม ฟัง ใจน้องหันดังบักคังน้ำอยู่เป็นจันจันกะสันซอนบ่พรเบาสร้างบ่กินคือความเบาสิเดาล้มต้มหยังพี่ข้าวเป็นสังกะลีนำอาจารย์แต่จี้หิวเข่าจนจอยซ้ำกินข้าวเย็นมือละปั้นบอกบุญสวงว่าหิวแห้งอายยังแห้งเอาไปลัดทอใบตองไปต้อนซ่อนไว้น้ำเสาตายหมดแดงทรายกินน้ำแน่ แปะไว้น้ำแข็งหัวหัวสวมจ้องเบื้องน้ำ บางวันได้ไข่ต้มไปตอนเสน่ห์อุกใจเด้ ลักหัวคนตามใจสายทางต้นไม่หมบางวันข่อยก็ได้ไข่ต้มไปตอนเสน่ห์บางวันก็ไปซื้ออยู่ใต้ห่มมะขามอยู่ข้างเงินอุกใจเด้ที่มาเป็นแนวนี้มันเต็มที่ถิ่มเป่าเป่า ห้ากอดสาแล้วเขาขั้นหมูเจ้าเว้าบ่จริง ทั้งไข่เป็ด พร้อมทั้งเขาเหลือแห้งนั่งน้องให้จอมเกิดศาสตร์ใดขันมันใส่ศาสตร์พร้อมแน่แม่ขันมันเว้า แม่นละบ่กินขันมันเว้า แม่นละบ่กินสายลวงยิง เออเฮ้ยน้อ โอ้ย ยน้อง เอาจังสี่ละพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังลำเอ๋ย มือหนึ่งนั้นได้ยินคืนขึ้นกองห้องทรงขนนภาเมฆโคลอยบังเบิดมืดมัวบ่มีแกงแสงพระอาทิตย์เสาแย้งเงาเดดบ่ซองฝ่าแห่งสีห้องห้องขนองเต็น ดอกตื่นหูข่อยมาคิดหอดสู้มันเป็นหมู่เข้ามาติ่งเสียงแข้งแข้งเวหนดังคนสิเป็นบาคือพี่ชายสิมายืนคอยท่าหัวหน้านอนทรง ก่อภัย ลมแมงโบยผูกไม่ใจข่อยหำคะนิ่งได้ยินฝากเกือนกิ่งเลิศนิพาเอ๋ยมาลีจันเอ๋ยได้ยินฝากเกือนกิ่งตามฝ่ายท่านแก่หนูขึ้นไปผู้สูงสูงหำคะนิ่งแต่น้ำหมายบุญสวงหน้า อยากสิมงขวงน้ำ บุญสวงนางพ่ออยากตายน้ำก่อนขอนิมนต์ทาน้องแน่ ทาน้องแน่ ฟ้าแห้งสีแหล่แหล่และอายอยู่มาเศร้า ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องเสาสูงเป็นเงาพระพุ่มภูคือสิเห็นมอมสู่มาภายไม่นางฟ้าห้องป้างทั้งสวนยางกำหัดใหญ่ไผได้นอสิเป็นพ่อบางน้อยย่ำเข่าดอกความเตียงเจ้าผู้ใส่เตียงเหลียงว่าเดียงความพอหูข่าวแน่แน่เอาว่าเอาไก่หูดูหน้าชัดเจนฟ้าห้องเต็นเสาสุเมนสิคูลอนคิดเห็นคนผู้นั่งสัมภาษณ์ไว้ปันนี้ที่จังใดน้องก็คิดอยากได้คือไอพี่บุญขวัญเขานวลนวลในตาว่าจังใดคนพี่ว่าจังใดคุณพี่แสนคะนิ่งมองเสาเงามโนเคนแล้วคังปวดสันหลังขึ้นยาวงิ้วยาวงิ้วสะคิ้วคองพองกะหายอยากขอบน้องอยากได้อายกายจังสันเส้นสักหัวจะหักเพ่พังดังอีนางสิเซลมยินเสียงลมผ่านตองว่าหน้าหนองเปื่องแล้วปันว่าแม่นจันทราอายมาภายเราเป่าแค้นหัวออกนางมันหลดแค้นเกือบว่าสิลงจามห่วงคนงามคือชายพองใจสะเอออื่นเกิดมีการงานขึ้นมึนเส้นกระด้างสั้นขาทั้งสองแขงกระด้างอีนางน้องยางบ่ปินฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องเต็นเขาสุเม่นสิคูลอนคิดเห็นคนผู้นั่งสัมผัสไว้ป่านนี้แหงสีงามฟ้าห้องตามคนงามนุ่งสงย มคือสิงามแย้มแย้มแถมซ้ำตืมผู้ดีโอ้หนอเจ้าผู้ดอกเกดแก้วการกองเสน่หาปานใดหนอ จังสิมาจากใครอาบละอองสวนน้องใส่ห้องห้องคือแก้วแววปากกายเหลื่อมเป็นซอปานใดหนอจังสิพ่อพบหน้ามาเว้าอยากหวังกัน ขั้นพี่ว่าจังสันกับบ่แม่นความรักบ่สมัครใจกิ่งยาคดิ่งน้ำนองสาธุเด้อให้หัวใจอีบ่ซ้อมันมองเศร้าเหงามโนแคน เลว หัง บ่จักลูกบ่จักนางมีแต่ห้องน้ำให้คนิ่ง อาย อยู่ผู้เดียวคนิ่งอาย อยู่ผู้เดียวเขียวใบมอน โอ้โห นอ อ้าว ขอฝากไว้ เพื่อเป็นอนุสรณ์ความหักมาพอกันกับลูกกับเต่ากับพี่กับน้องเป็นญาติที่ใกล้ชิดมิตรที่ใกล้เคียงเป็นญาติที่สนิทที่สุดของวงการหมอลำวงของพ่อทองเจริญแม่บุญสวงสีนำทีมด้วยแม่บุญสวงหรือว่าไมโคหรือเลิศนภาหรืออุสาหรือมาริจันกระสังไผกระตำไม่ เมธีกระสังขอเป็นพี่เป็นน้องขอผูกหักผูกแพงเป็นของขวัญปีใหม่ในระหว่างปีนี้เลยหาเก่านี่เลยพี่น้องขอมอบให้พี่ให้น้องเลยมีการมีงานบ่ต้องน้อยใจอยากฟังหมอลำสิ่งอยากฟังหมอลำยาวอยากฟังหมอลำก่อนอยากฟังย้อนยุคอยากฟังประยุกต์เชิญเลยค่ะโทรหาเลยทันทีเลยค่ะเอา